พากันซิมน้ำบ่
ของแม่แน่น่ะครบ
เออ ขม <laughs> เออเพิ่นมาซิมน้ำเลยพี่น้องเอ้ย
แซ่บให้อย่าไปกิน
บ่กินหลายกินซีม
อันนั้น คอยวังหันแนวนี้คอยกิน
กินซิม มันต้องมันต้องอันนั้นก่อนไอ้
บ่แล้วได้ต้ม
เฮาเฮาสูบไว้แล้วปล่อยให้มันนอนซะก่อน
โดย
อืม
เอาต้มต้ม
พอดี
อืมบ่บ่จางบ่
มันกามหันหมอ
บ่บ่จาง
บ่จางเนาะพอดี
พอดี
พอดี
เออ
ซ้ำนั่นธรรมดา
เออถ้าเมื่อกี้นี่ทางแม่เพิ่นมามาซิมเบิ่งน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
แม่ได้ออกทั่ว
<laughs>
เบิ่ง
โลก
มันมันมันบ่คือในรสชาติมันต่างกันบ่
เออ
อ่าหลายหม่องเจาะบ่บ่คือกันบ่บ่อยู่ในบ้านนี่ก็มีบ่คนกินน้ำบาดาลนี่
มี
เออ
เขาเจาะในนี้สูบเอา
แต่ว่าแต่ว่าเฮาเฮากินแบบบ่ได้ต้มบ่หรือว่าต้มอยู่บ่
ต้มได้ทำบ่ต้มนี่คอยวังหันคอยไปยักดูเอ้ย
โดย
คอยสูบแล้วค่อยกินคอยเห็นมันใส่ปันเฮ็ดในท้องแล้วบ่มั่ว
เออๆ มันเป็นหินปูน มันจะมีหินปูนได้ไหม
คือสิเป็นแนวนั้น
อืม
กินกินบ่กล้ากินคือกันแต่ว่าคันบ่ต้มนะ
คอยกินวังหันคอยบ่จัก
เวลาเราต้มนี่ คือคือน้ำน้ำบาดาลนี่
เออ
ถ้าว่าเราสูบขึ้นมาแล้วเราต้องได้ต้ม ถ้าว่าบ่ต้มน่ะถ้าเรากินน้ำเล็กน้อยบ่เป็นหยังถ้าเรากินในชีวิตประจำวันไปเลยน่ะ
แม่ โอ้ยประจำวันคอยวังหันแล้วบ่จะบ่รู้จัก
บ่ได้ อืม มันจะแพ้ท้องเราแหม
เออ ไปกินแล้วอ้าวโธ่บ่ค่อยต้มหันมันกามในหม้อหั่นล่ะ
อืม อืมแม่นๆเป็นเป็นอันขาวๆอะเด้
เออ เออ แม่นแนวนั้นล่ะ
เอิ้นหินปูนเออหิน
โอ้ยเขาว่าอย่าไปกินดิโอ้บอกเขา
<laughs> หินปูนบ่ <laughs> คือหยังเนี่ย เออ
ดำเกลือดำใดก็กิน
เออบ่คันเราลำเทื่อนี่บ่เป็นหยัง
บ่ดำเทือดำช่องเป็นหยังเขากินประจำคอยกินประจำตอนนั้น
เออ โอ้แม่ไปกินแทนแบบกินชีวิตประจำวันเลย
คอย เออคอยบ่ฮู้
<laughs>
ก็คอยสิกินคอยบ่มีน้ำเนาะ
เอ อแบบ
กะเจาะโอ้ยใส่เจ้ากินโลดบ่ได้กินก็กินได้
บ่แล้วก็บ้านนอกบ้านนาเราแบบว่าส่วนหลายก็พากันเคยกินน้ำน้ำสร้างน้ำหยังไปเนาะ
แม่
เออแบบว่าบัดนี้กินแล้วบัดนี้มันแพ้ท้องบัดนี้
แพ้ท้องโอ้โธ่
คอยก็กินคือกันแต่กินกับอานาลุงตั้งว่าโอ้ยอยู่หลุมแห่งสะอาดกว่าอยู่เทิง
<laughs> เออเออ
สะอาดว่าบ่ฮู้จัก
เออบัดไปกินกับปูนมันเป็นขี้หินนี่แหละ
มันเป็นมันเป็นหินปูน
ผู้สูบไปสูบเอา
บ่อยากมวนในท่อ
บ่ก็ก็บ่ฮู้คือกันได้อ้ายมันมันน้ำน้ำสร้างน้ำสร้างกับน้ำบาดาลนี่
มันบ่คือกัน
บ่ได้คือกันเด้บ่
บ่ได้คือกัน
มันก็คนละแบบเนาะ
คนละแบบ
ตัวนั้นมันกรองมาได้เด้ มันกรองผ่านดินมาได้เด้ตัวนั้นน่ะ
ออกตัวนั้นเนาะ
ตัวนี้เฮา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 สูบขึ้นมาเด้ตัวนี้น่ะ
อ๋อ มันเป็นแนวนั้น
เออเฮาสูบขึ้นมาน่ะ
คันเฮาขุดออกก็บ่เป็นหยังน้ำ
เออคันว่าเฮาขุดน้ำสร้างน่ะบ่เป็นหยังตัวนั้นน่ะ
อ้อบ่เป็นหยังคันว่าเป็นเฮา
บัดตัวนี้น่ะใส่ก็ตามแต่ว่าต้องได้
เนาะตอนนี้
ต้องได้ต้มคือเก่า
ได้ต้มได้บ่ได้เฮา
อืม
คันเฮาต้มเนี่ยมันสิออก
ต้ม ขนาดเฮาเอาน้ำเฮานึ่งข้าวก็มันติดมันกามหมดเลยหมอ
ปูนฮะ
อื
นึ่งข้าว
ม
อ้อขอเป็นแนวนี้เนาะ
มันจะออกกำๆอะเนาะ
มันกามเนาะจังซั่นก็บ่ฮู้คือกันข้อยได้แต่มิดโว้
เออ <laughs> แบบว่าเฮาก็คิดว่าสิสบายแหล้วเนาะแบบว่าบ่ได้ไปตักน้ำกินเนาะ
มา ว่าสบายแล้ว ผู้บ่มีผู้ไปตักก็ไปตักตักโลดเพื่อกินน้ำใสสะอาดมันได้นุ่มว่าบ่ฮู้คนนั่นล่ะเอ้ยโอ้กินไปกินมามันต่างกันเด้อหึงเป็นปี
<laughs> เออ อืม คือกันทางพวกลูกเองก็คือกันแต่ก่อนน่ะแต่ข้าวพ่อแม่เพิ่นเจาะก็เจาะใหม่ๆเฮาก็บ่ฮู้เนาะเฮาก็กินมันบ่แหละ
เออ เออแม่นแม่น
บัดนี้เฮามาสังเกตบัดนี้มาสังเกตเอาเวลาเฮาเอาไปนึ่งข้าวนี่นะ
เออนึ่งข้าว
เออมันมันจะเห็นแบบเป็นอันนั่นอยู่ในอันนั่นน่ะเด้
ย่อขึ้นนี่นี่นะ
เออ
กาบโอ
อ๋อ
เอา
้
ว่า
ต้มเด้อ
อืมๆๆให้อ้ายเฮ็ดแบบใดนี่
มีมุ้งไว้อันนั้น
งง
เออสิมุ่งไปท่าใดนี่อ้าย
หน้าตะปูก่อนทางไว้ซื่อ
ตั้งตั้งเสาไว้ก่อนบ่
ๆบ่มีเหล็กงาตะปูเก่า
อ่าเฮ็ดแบบสองเสาแล้วก็เฮ็ดข้างนั้นข้างนี้เลยบ่
มุงนี่สบายเลยมุง
โดน
อ่าแบบคือเฮือนน้องเฮือนบ่แก้วอะเด้เออบ่ยาก
แฮะคอยบ่ได้มุงหันมึงเอาเพยหยอกพยายามโว้ยควร
อืม เฮือนแม่เฮือนแม่ก็ทางเรียบร้อยแล้วแม่นบ่อยู่ไสอยู่ไสเฮือนแม่อยู่ไสน่ะมาแต่พุ่นบ่น่ะ
ทางแล้ว บ่แม่นตัวนี้ก็บ่แม่นลังมาดานอันนั้นเวลาก็แม่นพูนอยู่ไส
เออ อาๆๆ
ทางแล้ว
ทางเรียบร้อยแล้วเนาะ
ทาง ใช้ไผ่แล้วใช้อันนั้นละ
อ๋อใส่ใส่ไดแล้วเท่าใดอันใส่ไฟอยู่อยู่อยู่บ้านน่ะแพงบ่
ข่อยหันหมื่นหกสามร้อย
หมื่นหกสามร้อยหนึ่งหมื่นกับหกหนึ่งหมื่นกับอีก
เออหนึ่งหมื่นเออ
หกพัน สามร้อย
แม่น
เออ
หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยบาท
แม่น
อยู่ใกล้บ่ใกล้แบบคือเฮือนนั้นอ้ายสวนเพิ่นอยู่บ่ใกล้แบบนี้อยู่บ่หรือว่าไกลกว่า
ไกล
บางมัน
ข่อยบ่เข้าใจว่า
บ่เข้าใจ <laughs> ต้องให้อ้ายรับเปแล้วซั่น <laughs> อยู่ไกลบ่ระยะอันเฮานิ่งสายมานะ
เออ
เออ
บ่ชวนซำนี้กว่าเนาะชวนกว่าเนาะ
เจ้าไก่กว่า
กว่า
เจ้าลายแม่น
อ๋ออ่าทางอ้ายเพิ่นสิไกลกว่าแม่นบ่
เพื่อนมันค่อยก็ไกล
เฮือนแม่น่ะใกล้กว่า
แม่น
อ๋ออืมๆๆนี่ก็ทางให้เพิ่นว่านี่แหละนี่ก็จังว่ามา
อ๋อสิถูกแล้ว
มันก็ยังบ่ทันมันก็ยังบ่ทันได้ใส่ดอกแม่มันก็ค่อยไปแหล้ว
ไปเว้า
จ้าสิถูกแล้ว
เออ เออ
จะไปบอกป้าอยู่เสานี่เจ็ดพันเป็นทางให้
อืม
สิถูกแล้วไว้
พันบาท
เจ็ดพันแม่
โอ้ยยามแรงบ่มีน้ำมันนั่นล่ะโอ้ย
อื มลำบากเนาะยากเลยเนาะบ่ได้มีผู้ใดขุดน้ำสร้างไว้บ่จ้ะแถวนี้
ลำบาก บ่
บ่มีเนาะ
บ่มีลำบากแท้ในบุญหลายโอ้ยสิถูกแล้วมัน
เออ บุญหลายบ่นี่
โอ้ยบุญหลายได้
สุดๆเท่านั้นเนาะ
หมดฉะนั้นแหละ
อ้าย
ซ้ำไม่ใช่เมียมาแต่ใช้บ่เมียมันหอบไผมันฮะพายมาคอยกระขาดเลยบัดนี้
เออ
พายปานั่นก็ขาดแต่เก่า
เออ
หันซ้ำในนี่เลยไปอาบหมดบ้านฮะ
ไปเอานะฮะ
บ่
ไปเอานะฮะ
อืมไปเอาหันน้ำใส่
เออมีมีผู้ไปเอาน้ำมาหยังนำอีกบ่แม่
นี่เนาะน้องนี่น้องลูกอาฮะ
เออ เออๆๆ
เราไปหาบเอาไปอาบนั่นหึ่นๆอยู่ พวกมี
เออเราเปิดไหลเอาเลยเนาะมื้อนี้สายไฟขาดบาดนี้
อันนี้ขาดแล้วก็แล้วแล้วก็ว่าปานโว้ยเขาไม่ได้แห้งด้วยเพราะว่า
รถ
ว่าจิ
<laughs>
เพราะว่าเอารถเออหันมีเจียงไทยแด้เขาว่าว่า มีเจียแล้วก็อยู่ว่ามันยาวไม่ได้อาบน้ำคอยแล้วว่า
เออบ่ได้ก็ผู้ใดมีก่อนก็ปันกันใช้เนาะอ่าแบ่งปันกันพี่น้องเอ้ย
เยอะ แม่น เออแม่น
เออดีแล้วแม่เอ้ย
แม่นความ
เออๆๆคือว่าแล้วเพราะว่าเขตบ้านนอกบ้านนาเราก็บางคนก็ยังผู้ใดก็ยังบ่ทันได้มีเนาะ
ดีแล้วได้ แม่น
ก็ปันกันใช้แม่นบ่ล่ะผู้ใด
เออนะ
เออผู้ใดมาใช้ก็ใช้แม่นบ่ล่ะ
ไป บอกเจอกับ
เขตบ้าน
แม่น
ตั้งน้ำ
นอกเราเนาะ
น้ำน้ำปานั่นว่า
อืม
พอได้
โอ้สำคัญชุดนี่คือน้ำพี่น้องเฮ็ดหยังก็ต้องได้ใช้น้ำเนาะ
คัน ต้องใส่น้ำ
ล้างถ้วยเฮ็ดหยังก็ในชีวิตประจำวันน่ะมันต้องได้ใช้น้ำน่ะทุกอย่าง
ประจำวันนี้มีแต่น้ำนี่แหละ
เออ
บ่มีน้ำแล้วโอ้ยลำบาก
<laughs> อยู่ยากเลยเนาะ
ยากอยู่พี่ช้าง เบิ่งเขาไปหามหาปกติข่อยก็เมื่อยหามแล้วเงินเรา
<laughs> ถ้าถ้าถ้าว่าน้ำมีปัญหาปุ๊บนี่ก็โอ้เออหาได้แก้แล้วแหละนี่
เออ
ยากได้คันบ่มีน้ำพี่น้องเอ้ย
ถูกแหละได้นี่โอ้ยบุญหลายเขาว่า
ล้างหันล้างนี่คือว่าแล้ว
ไปว่าใส่ปานนั่นอยู่เสานี่ปานนั่น <laughs> ไปได้ได้น้ำเพิ่นเจ้าให้แล้ว
<laughs> เออ
ถูกแหละพอหันละ
ได้น้ำจักหน่อยก็ได้เฮือนเด้อนี่แหมเอ้ย
อ๋อดีแล้วดีแล้ว
<laughs>
หาจำถ้าเราก่อเองน่ะ ก่อเองโว้ยเขาว่าเอาก่อโลด
มันสิมันสิอยู่ทางเบิ่งบ่ได้เด้สิ
บ่ได้ใส่เหล็กใส่ล่าง
เราว่าก่อก่อโว้ยเจ้าไปตัดไม้ไปเฮ็ดทานดีบ่
เออ
เราว่าจักเลยจังสิเฮ็ดอีช่าง สิเฮ็ดนะได้
<laughs>
คอยสิเกกันก็บ่ได้ว่า
เออ <laughs>
เราว่าย่าค่อยๆเฮ็ดเออค่อยค่อยๆ
เออ เออค่อยเฮ็ดไปเนาะ
แม่
อืม เออเฮ็ดทางอ้ายเราก็เลี้ยงใส่จั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเลี้ยงใส่มันก็มันก็บ่เปื้อนเนาะนี่เด้เอามาเอามาเลี้ยงใส่
อืม อืม แม่
มันก็บ่เปื้อน อาบน้ำอาบในก็อยู่นี่ก็ได้บัดนี้เออ
โอ้ยสบายนะ
น้ำในนี่แหล้ว
อืมหยุมน้ำ
เออกินก็บ่ขมน้ำแม่บักแดนผัดขมบ่บ่นะ
โอ้คอยบ่ได้
อืม
ขมได้บ่
บ่ได้ลองเด้
น้ำ
ฮะ
อน้ำลาวเด้อ
แม่บักแดนน่ะขมนะ
มันถึกรากไม้บ่เนาะ
จังหวะนี่ใกล้ๆนี่ในกรงงิ้วนี่ก็
เฮ้ย
เอ
บ่คือกัน
หากใหม่เลยนะมีหากใหม่
อนี่บ่ บางเทื่อก็เป็นนำรากไม้เดะ
หากใหม่
เป็นน้ำหางมา
เออมันถูกช่วงรากไม้ก็มันก็ขมเนาะ
อันนี้แซ่บอ่ะ เพราะว่าซ้ำน้ำพอยเนาะ
ซ้ำบ่ไอ้เนาะ
อืม
ซ้ำ
ซ้ำเนาะ
เออซ้ำกัน
อืมๆๆบางหม้องก็มันก็มีกลิ่นอิหยังจักจักแม่นหยังแหน่ยาได้เนาะ
ซ้ำกัน
มองมองมอง
บ่มันจาง
เออ
นี
นะ
มันก็ก็จาง
่ ที่มันมันคือน้ำห้วย
คือน้ำในขี้หินบางนี่ อันนี้บ่บ่คือได้น้ำในขี้หินนี่
อืม
อันนี้โอ้ยสบาย
อันนี้เพิ่นเจาะลงรูใหญ่เลยขี้ควายมันนี่โอ้เต็มหมดเลยแถวนี้น่ะ
โอ้
นี่ได้นี่
เออ
อ๋อ
ขี้ควายมันเต็มหมดเลย เพราะว่ามันเพิ่นรูใหญ่ลงไปเลยเลยเราสิใช้ไหลจรวดลงไปจุ่มลงไปเลยก็ได้บัดนี้น่ะ บ่ยากบัดนี้น่ะ
สบาย
เออถ้าคือในกรณีเรามีไฟมีหยังซี้หั้นนะ
อ๋อ
อ่าต่อไปเราก็ทางเผื่อไว้ให้เพิ่นเด้
เออนะ
ถ้าว่าสิทางรูน้อยก็ยังบ่แล้วอีกคือเก่า
บ่แล้ว
ว่าสิให้เขาเจ้ามาทางรูเก่าลงไปเขาเจ้าบ่ได้ทางใด
เขาบ่ทั้ง
เออรูเก่าบ่ทางได้
คอยให้เขาทั้งหูเก่าเขาบ่ทั้งของ
<laughs> ทางใหม่ดีกว่าครับ
ว้า วบ่แม่นอีช่างมันเป็นหูแหละเขาว่ายาก
เออ <laughs> เจาะยากเพิ่นว่าเออว่ามันสิง่ายบ่ได้ง่ายเดะ
เออ เขาว่ายากยากอีช่างมันเป็นหูแหละ
<laughs>
คอยบ่ฮู้หั่นน่ะล่ะ
บ่น่ะ
เออ
ที่เรามามันดอก
เขาว่าโอ้ยยากเอ้าทางใหม่เขาว่า
เออเออๆ
แฮงบ่มีน้ำ
ล้างไว้นะอ้ายได้ถังอะเด้อเอาเอามาอ้ายเราล้างไว้อยู่
บ่เอาสิโทรมันเขา
ถมนี่ก่อนบ่
โดย
อืมๆๆมามา เออมันคือว่ามันแตกบ่เมื่อวานนี่อ้ายมัน
มันแตกคือคือกระเจใหญ่เขาล็อก
เอ อกระเจ
เขาบิด กับ
กระถือกระเจอันนั้นบ่กระเจ
คลิปล็อกคลิปล็อก กระเจ
ที่พม่าบ่ประเทศพม่า
คลิปใหญ่ๆฮะ
ปอมันแตกหานครึ่งเลยเด้นี่นะ
ประเทศพม่า
เอาก้าวกระซังมาติดแล้ว
อ้ายเนาะพี่น้องเอ้ย
คันว่าอยู่
พม่า
อ่ะมันแตก
เจ้ามาติด
ใช้ ห้อยไปเลยน่ะเนาะโอ้ยเนาะ
บางเนาะ
บ่ได้บ้างเลยเนาะ
บ่ได้บาง
อืม
เอาครึ่งเรามาครึ่งอะไรเรามาเปิดที่กันเรามา
อืมอันตะได้พี่น้อง
กระถางมันก็ดีอยู่แต่ว่ามันหนักมันมีแนวถึกเด้คำว่าเหนียวฉันบ่เป็นหยังกันเหนียวว่าซั่น
อืมโอ้ยตัวนั้นคักเลยล่ะ
เออคำว่าฉันน่ะจะมันจะมันทางนั้นเท่าไหร่น่ะแต่ว่ามันมันหาซื้อยากได้แบบซี้น่ะแต่มันก็แพงอีกเด้
แพง
เออราคามันก็แพงกว่ากันได้นี่
มา
ตัวนี้น่ะ นี่ตัวนี้น่ะแพงตัวนี้น่ะ หากันได้แบบซี้แล้วน่ะบ่ย้านพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ย้านมันแตกอะ เออ
ตอนนั้น
โอ้โหมันก็ว่าตัวนี้แล้วนี่ มันเหนียวเพราะว่ามันเป็นกระถางเก็บนั่นเด้
ให้เพิ่นได้บุญ
อืม โดยโดย เดี๋ยวมื้ออื่นว่าจะสิซื้อเหล็กตะปูมาให้เอาเหล็กตะปูเหล็กตะปูห้ากับเหล็กตะปูแปด เหล็กตะปูห้ามัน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 จะพอดีตอก ปูหกกันนะปูหกปูห้าแหละ นี่มันยาวหลายมันก็ตอกยาก บางทีเราอยากตอกสั้นๆสินะ
พ่อบ่ สองสาม
ได้แล้วสองเสาก็ได้
ที่ชั่วโมงก็ได้
สมมุติว่าได้สองเสาดิ <laughs> จะได้เฮาตัด
บ่แม่นเฮาลักครั้งนี้แล้วพ่อกิม
ลักอันนี้อันนึง
เออ เออ
หาอันนึง
เอาหมดช่องครั้งหมดล่ะ
เอาซ้ำนี่ประมาณวิทหัว
เออนะ
ว่ากันเฮาแบบว่าอยากมุ่งเทิบสองข้างจวมจวมนี่ก็
ช่องข้าง
มันก็สิมีวิธีอยู่เฮาเฮาตอกเฮาตอกนี่ออกออกออกยาวเลยสินะ แล้วก็สิงัวใส่อ่าเฮ็ดคือจุ่มๆมันน่ะ
อืม
สองข้าง
เออจุ่มสองข้างเลย
เออกระเทอแบบนี้เบาๆบ่
เออจุ่มอันนี้แหละแต่ว่าเฮาตอกยาวๆใส่เลยนี่ตอกตอกยาวยาวเลยตอกไม้ใส่ยาวเลยแล้วก็เฮ็ด แล้วก็เฮ็ดจุ่มลักใส่เลยเห็นอยู่เฮือนน้องอะน้องไอ้เฮือนเบาแก้วนี่แหละเราเฮ็ดน่ะสองเสานี่แหละไอ้ อ่าเฮ็ดได้เฉย
ยังยัง เขายังบ่ทันได้เห็นแบบ
แต่ว่า แต่ว่ามีวิธีอยู่บ่นี่นะมันเป็นทรงว่าสิ
เออเขาล็อกตัวนี้บ่เขาล็อกตัวนี้เลยบ่
เออเขาเจ้าสิใช้ไม้ยาวไว้สิเด้อไม่ใช่สิบ่
อ้าวก็เฮ็ดไว้ได้ล่ะ
นี่นี่ นี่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 โทษเด้อ นี่เอาไม้ก่ายจังซี่เห็นบ่นี่
อือ โดย
นี่แต่ว่ามันเป็นทรงกรุ๊ปเลยนี่ก่ายจังซี่แหละวันนี้เฮาก็ตอกตอกลักข้างนี้ลักข้างนั้นก็เป็น
เออ เออ
จุ่มเฮ็ดจุ่มกันเลยสินะ
โอ้น่ะ
อ่าก็ได้คือกันสองเสาก็
สองสาม
นี่เฮาตอกกันไปสิ
ให้มันเจ้าเฮ็ดก้อนคอยสิเบิ่ง
อ่า <laughs> อันนี้วิธีอยู่
คอยสิเบิ่ง
หมดไหมเนาะ
อ่านี่วิธีอยู่แต่ว่าเฮาไปทางมุ้งเฮาก็มุ้งไว้ซี่ก็มุ้งไว้ซี่นี่
คอยยังบ่ได้มุ่ง
มุ้งไว้ซี่นี่เสาอยู่กลางนี่นี่
คือเขา
มันมันตันมาซี่นี่นี่ มันจะเป็นซี่นี่นี่ไปซี่นี่มันนิ่งด้วยกันสิ ลักมาใช้ตัวนี้แล้วก็ลักมาใช้ตัวนี้ ไม้ก็อยู่กลางนี้นี่
สองเสาก็ได้เนาะ
สองเสานี่เออ
ดอกเห็ดปวก
เออแบบคือเราเฮ็ดปวกไงนะมันจะเป็น
เอาเจ้าเฮ็ดก่อน
<laughs>
กันจ้องนะ
เออ
สองเสาก็ได้
เดี๋ยวจะพา เดี๋ยวจะพาเฮ็ดหรอกไอ้ยากมันก็มันก็บ่ยากหรอกสองเสาก็ได้
พ่อว่าสองเสาเนี่ย
อืม
คือได้
เอาสองเสาเนี่ยอันนี้ก็ว่าเฮ็ดอย่างอื่น
เบิ่งเขาเฮ็ดก่อน
อืม
พ่อแล้วบ่เบาสองเสาเนี่ย
อืม
พ่อแล้วเนาะ
อ่า พอแล้ว
ทาตะปูมัน
คอยสิให้เขาเฮ็ดคือกัน
<laughs> ถ้าเบิ่งแบบก่อนเนาะแม่
ก็เฮาสิเฮ็ดสูงหั่นอยากให้แสงไฟส่องไปพุ่นเลยบ่
เออได้พอดีแล้วพอดี
บ่ให้มันมืด
อ่าพอดีพอดีจังนี้
ให้มันส่องมาแต่พุ่น
ครับอย่าให้ดินมัน มันแน่นแน่บ่ได้ฝังมันแล้วมันก็อยากโยกๆเยกๆบ่ได้บ่นึงดอกเวลาตอกก็ได้ อ่าพอดีได้มือมันชุดมันมันก็
มันแหง
มันมันยึดนำ
แหงไปนำ
อืม พอเฮ็ดไปแล้วแต่มื้อเนาะมันก็บ่แล้ววันหนึ่งบัดเดียวแล้วพี่น้องเอ้ย
อาบหนึ่งจะใครแชร์นางช่วยด้วย
สวยฮะ
หามขี่เป็นบ่รถถีบน่ะขี่ให้ว่าเบิ่งดูอ่ะ ขี่เบิ่งดู ขี่เป็นบ่ โอ้ขี่เป็นเลยนี่เนาะเก่งนะขี่รถถีบก็เป็น <laughs> เออเออๆๆ อ้ายนี่บ่ซื้อหมูนะอ้าย นี่ว่าหมูซื้อมาน่ะหกแสนน่ะ <laughs> ซื้อ หมูหกแสน เออ นี่พี่น้องเนาะถ้าอ้ายแล้วซื้อหมูมาเลี้ยงบ่พี่น้องเอ้ย อืม โอ้กินห้ำดีเด้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ กินห้ำดีขนาดเลย โอ้เสานี่ก็ยัง ยังสูงพี่น้องยังหลายอยู่เสาแล้วน่ะ อืมเสาอ้ายเพิ่นน่ะยังหลาย อืม หมูน้อยแล้ว
หกแสนห้านี่
หกแสนห้าบ่ เออ <laughs> ตัวน้อยนี่ก็เนาะตัวน้อยนี่หกแสนเนาะ โหดอีหลี พันหนึ่งเอาอะไรก็ตัวละพันนะ เออ ไล่เป็นตัวละพันได้จ้ะ
ก็ข้ามาสื่อ
แค่ยังไง
มาเขา
มาเข้า
ลืมแล้วครับ
ดื่มมาเข้า
หักออนไว้รอกหนึ่งก็ดิ
เออ เออๆยังอยู่บ่ล่ะเข้านาย
ยังสอบหนึ่ง
เออ
สอบหนึ่ง
เออๆๆยังสอบหนึ่ง
ยังสอบหนึ่ง
บ่ได้มีตักบ่น่ะ เอาไปซั่นเลย
เอามาสั่นเลย
<laughs> เอาถ้วยหยังตักก็ได้แล้วเห็นว่าเนาะถ้วยก็ว่าจังคือจังซื้อมาหลายใบอยู่ เอาถ้วยตักเอาไอ้
คนบ่เคยเฮ็ดของ
โอ้ยเนาะ
คนบ่เคยเฮ็ด
เอาถ้วย
คนบ่เคยเฮ็ดของแม่บ้าน
โอ้ โอ้ยบ่เคยก็สิเคยเอาเองได้บาดนี้ได้
ธรรมดาก็ถ้วยเนาะบ่เนาะ
เออถ้วยแหล้วตักเอาให้ว่าเนาะ
บ่เคย
เอาก็จ้องแล้วก็ถ้วยตักสิมาจักถ้วยจักถ้วยก็พอเหงาเออ
นี่หลายถ้วยอยู่
<laughs> ผู้ดีแหละผู้ดีแหละถ้วยว่าฉันซื้อมาน่ะตักตักบาทหนึ่งสองบาทสองถ้วยครึ่งก็คือว่า
บ่าวแล้ว
คือว่าตอนแรกนะเราก็เอาถ้วยถ้วยหนึ่งน่ะ
แม่น โดย
มันจะกล้าง่ายกว่ากัน
โดย มาเขาก็ยังบ่จัก
<laughs> มาข่าวก็ยังบ่เป็นถ้าจะถือวิธีอยู่ได้นี่เนาะ
เลย เอาถ้วยมาปาไว้ก่อน
โอ้ย มาข่าวก็ตุ้นแต่จับถอกเทแล้วเลยเห็นเนาะ
จับสอบที่เลย
เออบางเทื่อสอบมันใหญ่ก็จับถอกเทบ่ได้เด้เนาะ
ก็ยังบ่ได้
ต้องต้องเอาถ้วยและตวง
บ่จัก
นี่ช่ำนี้พอดีเด้อนี่ถ้วยนี่นี่
เอา ถ้วยตวงเอาไอ้ถ้วยถ้วย
นี่นี่ นี่พอดีเลยถ้วยไปสิ
มันจะได้ตวงถือเด้
อืม
ว่ากินหน่อยกินหลายก็จะได้มันบ่มันบ่อิ่มมันก็เพิ่มถ้วยขึ้นอีก
อืม
ก็ยังบ่จักบ่
อืม
ของบ่เคยตัวนี้เด้
ยังบ่จัก อ่า
บ่เคยมามาอยู่แล้ว
ล้างก่อนถ้วย
ล้างถ้วยก่อนได้
<laughs>
มา
เปิดออกอีกกระสอบนะบ่ได้มันมันจังมันจังกว้างแน่
โอ้มาก็ดิ
อา
คนบ่จัก
โอ้ยเนาะ ระวังเด้อแหละระวังย่างมาแล้วหัวตะผากตำอันนี้ก็งานเข้าอีกแล้วนี่
เลือดๆเลยเด้อฮะ
อืม <laughs> เนาะผู้นี้แหละพี่น้องเนาะมา อ่า ซ้ำว่าให้ทางอ้ายเพิ่น <laughs> เออเรียนรู้เนาะเรียนรู้วิธี
ยังบ่เคย ยังบ่
<laughs> เออก็ได้ว่าอย่าให้ว่าแชได้เวลาบอกกันเนาะ
เฮาเฮาแฮ่งอยากได้ความรู้
<laughs> แนะนำกันนั่นแหละอะไรที่ว่าบ่ฮู้ก็แนะนำกันเนาะใครกลัวใครกลัวมีผู้บอกได้หน่อยเนาะ อะไรบ่ฮู้ว่าหัวว่าแต่ตัวเป็นบ่ได้เด้บ่เนาะ
แฮ่งอยากได้ความรู้นำเพิ่น
เอออะไรที่เราบ่ฮู้ก็แนะนำกันแม่นบ่แหละ
คงบ่เคยเฮ็ดตัวนี้ได้บ่เคยเฮ็ดอยู่ดอก บางเทื่อก็นึ่งเลยคันตัวไฟของมัน
<laughs> เออเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ได้นะก็ได้ความรู้นำเพิ่นเลย
เออ แม่นเอาถ้วยตักเอาเนาะ <laughs> เออ
นี่เฮา
ถ้วยคือเอาง่ายๆก็คือถ้วยนี่เอาไว้เอาไว้ตักข้าวโดยเฉพาะเลย
มาไว้ในกระสอบ
เอาป้าไว้กระสอบข้าวเลยอันนี้คือแบบว่าบ้านเฮาก็เฮ็ดแบบซี้พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs>
เราต้องตวงเอาเด้
เออ เออ
เพื่อออกอีกก็ได้เอาเอาเรายิบเขาเนาะ
<laughs> ก็ซะ
ยันทางน้องๆมันจุกเด้
ฮะ แม่นบ่ก็จะหยิบตั้งแต่นั้นพุ่นบ่จัก ตั้งแต่หยิบมาพุ่นได้ว่าอ้ายแม่นบ่
โดย
หาตั้งแต่หยิบมาพุ่นใด อ่า
ตัวที่ผ่านมาเราก็จับเทด้วยจักบ่
ตั้งแต่ สิเทเลย
จับที่เลยเลยนะ
เออไปเจอกระสอบใหญ่จับเทนี่โอ้
เจอไปสอบตัวท่านได้แกะแม่งเนาะไปตัวน่ะ
แห้งแล้วเนาะ
<laughs>
โอ้ยเขียนรอยไปแล้วเตอะ
นี่ก็ได้ความรู้นำเพิ่นนี่
ตัวจวกเลยนะเนาะ
เออ
<laughs>
<laughs> เออ แล้วมันได้หลายแล้วบ่หั่นยังบ่ทันพอบ่
พอแล้ว
เออพอแล้วนี่เออแต่เอาถ้วยไว้ซื่อ
เอาถ้วยไว้เอาถ้วยไว้
ไว้ซื่อๆ
เออๆๆๆเออ
นี่เห็นบ่ ก็ยังบ่ฮู้นี่บ่
หือ
วันนี้ก็ได้ความรู้นำบ่าวนี่
<laughs>
เห็นบ่
เออเบิ่งเบิ่งเบิ่งข้าวน่ะมันงามอยู่บ่
นะ
ข้าวมันอยากออกอย่างเดืองๆนิดนึงนี่อันคือมันเดืองๆก็
ข้าวไม่ใช่ข้าวบ้านบ่
มันเปียก
ข้าวอันว่าเราซื้อมาให้เด้นี่
เขา บ่าวแสนเพิ่นเอามาให้
มันโรงสีนี่มันบ่อยากงามปานใดเนาะ
โดย
มันเป็นโรงสีนะอ้าย นี่คือลูกบดกินนี่บ่
เบิ่งดู
บ่มีแล้วหัวหิน
มีมีมีนี่เพื่อฉันเห็นอยู่นะกินแวบๆกิน สะเบิ่งน้ำอ้ายคันคือว่ามันนี่ๆๆเอาออกนำเด้อนี่ๆๆพอนี่เราต้อง
โดย
เด้อลูกบดเด้อลูกบดนะ
สะเบิ่งน้ำเออ คันว่าเราเห็นเราก็เก็บออก เออเราเรามาแบบฟ้าวบ่ได้เด้อเราต้องสะเบิ่งน้ำเวลาเรากินมันก็จั่งบ่ย่ำหั้นนะ
โดย
อ่า ล้างล้างน้ำหนึ่งก็ได้นี่ ไอ้คือว่ามันอยากเดือง
อ้าวบ่ได้ล้างเลยได้บ่
มันอยากเดืองเนี่ย ข้าวมันอยากเดืองเราล้างก็ได้
โอ้เฮาบ่ได้ล้างเลยได้แต่ละชุดนี่
ล้างก็ได้
อ้าว
เบิ่งเดี๋ยวว่าสิบอกวิธี
มาเลยได้แต่ละชุดเลย
เออมา
เอาเลยผ่านมาไอ้ก็จับเซ่อๆได้หนึ่งแล้วบ่
หางน้ำหางน้ำนี่คักแท้นี่ต้องต้องสูบไว้ก่อนเพราะว่าถ้าเราสิสูบมาเลยนี่มันเป็นมันเป็นขี้หินแม่นบ่ นี่ นี่บ่มันนอนอยู่แม่นบ่ เพราะว่าน้ำน้ำที่คักแท้นี่คันว่า
จุบไปทางเนาะ
อ้ายอ้ายสูบใส่ถังไว้เด้ออ้ายเด้อให้มันนอนเด้อ
โดย
ให้มันนอนแล้วก็
เอาจังนั้นก็สิล้างน้ำงามๆ
เออๆๆๆเออเพราะว่ามันยังบ่ทันได้มีน้ำเลยตอนนี้
อันนี้มาไว้ก่อน
เพราะว่าน้ำมันยังแบบว่ายังมีลิ่นอยู่อะนะเออๆเออโอเคโอเคพอพอบัดนี้
พอได้พอได้
อาๆนี่ นี่ เห็นบ่นี่เราล้างแล้วมันสิขาว อ่าเอาเบิ่ง สิซอยอ้ายเพิ่นมาเข้านี่เนาะ <laughs> เห็นบ่นี่น้ำแล้งนี่น้ำแล้งมันมันมันอยากเหลืองสิว่าเราเอาเลยนี่
เพิ่นเพิ่นเอิ้นว่าแนะนำ
เออแนะนำแนะนำอ้ายเพิ่นเราบ่รู้เลยเราก็บ่เคยส่วนหลายก็มีแต่ลูกแต่เมียเฮ็ดแต่ว่าแต่ก่อน
<laughs>
โดย
อ่า
แล้วก็มีเวียก
ก็คือเพิ่นว่าแล้วจับกระสอบเทเลย
นี่เห็นบ่นี่
อืม
แต่เรามันเห็นบ่มันก็ขาวมันก็อยากขาวอยู่เด้นี่เห็นบ่
เดี๋ยวเราเบียดเบียดเดี๋ยวเราหุงข้าวเนาะ
เออมันมันอยากเหลืองเด้ข้าวมันบ่งามเราต้องล้างเด้คันข้าวงามก็บ่เป็นหยังข้าวงามน่ะ
แม่น
ข้าวมันอยากเหลือง ฮะ สุกอยู่
เพิ่นสอนเบิดทุกอย่าง
อืม
โอ้ยเฮานี่
โอ้เทียงแนวเราบ่เราบ่รู้เราก็บอก
เอาแล้วเนาะ
เขาก็ยังบ่เป็น
แนะนำไปแหน่อ้าย
เออ
เฮาเทเลยได้แต่ละเทื่อนี่นะ
<laughs>
บ่ได้ล้างคือบ่าวได้
บ่ฟ้าวก็ บ่ฟ้าวก็ได้ว่าข้าว เออเราก็เบิ่งเอาเนาะแหละมันสิบางเทื่อเราเราเอาไปนึ่งกินได้โลดจักมันอิหยังอีหยาบัดนี้จั่งซี้
เจอเจอกระปกกระเปลือกแหล้วเนาะ
เออ เออเป็นหยังถ้าว่าข้าวถ้าว่าข้าวงามน่ะเราบ่ล้างก็ได้ถ้าว่าข้าวงามน่ะ
อืม
บัดแล้วเราเราเอาไปนึ่งมันก็สิ
บัดนอนเราซื้อบ่ได้เราจั่งล้าง
มันก็สิขาว บ่คันข้าวบ่งามล้างๆเลยคันว่าข้าวบ่งามแล้วบ่เป็นหยัง
อืม
บ่จำเป็นก็ได้ เรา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  เราตักน้ำมาโลดก็ได้นะว่าง่ายซะ
โดย
เอาง่ายก็คือว่าข้าวมันออกสีเหลืองๆหน่อยหนึ่งนี่เราต้องล้างเดะ หากล้างก็บ่เป็นหยังดอกมันบ่เป็นหยังดอกว่ามันสิเอ่อเบิดอันนั้นนี่บ่เป็นหยังดอก เออ
วิตามินน่ะบ่
เออบ่เป็นหยังก็ได้
<laughs> วิตามินยังดีคือเก่า
เห็นบ่มันก็เริ่มใสใสขาวงามเลย อ๋อตัวบ่หยังอันนี้ข้าวเขาเนาะ นึกว่ามันมันดำเนาะ ใช่แล้ว แต่ว่ามันก็ยังยังมีขนาดว่าล้างแล้วมันก็หลายยังอยากมีอัน
ยังมีก็มีแดงๆเนาะแดงเหลืองๆอยู่
เอ่ออันอิหยังขี้เหงื่อนะ
นี่
นี่
เราต้องซื้อเรื่อยๆนะ
เป็นหยังบัด นี่ก็ถือว่า เขากากเขาเอิ้นเขากากบ้านเราเอิ้น
มาคือกันกับเพิ่นหาบ่ถือย่อใส่กระสอบเลย แต่ยี่สิบห้าโลพุ่น
<laughs>
โอ้โห
โอ้โห
โยมมันก็สอบแต่เช้าหาโลพู
จน โดยแต่แต่ยี่สิบห้าโลจนเหลือ
โอ้ คักแน่อีหลี
ยังสิบปลายโล
<laughs>
เนาะ
เอ้ยเนาะ
คักแน่ดีทางอ้ายเพิ่นก็ได้เนาะ
บ่เคยเฮ็ดบ่าวเอ้ยตัวนี้ฮะหักหนึ่งก็เคยเคยหนึ่ง
อ่าบ่น่าครับมันก็บ่หนักปานนี้อ้าย
โดย
เอาฮู้ได้เด้
<laughs> เนาะจังพอยังขึ้นอุกขึ้นอ่างแล้วมาเห็นทวิตบ่เนาะโอ้ย
เจอว่าเจอว่าก็ชอบเข้าอันจักร้อยโลนี่สิบ่ยุบผู้เดียวว่าอยู่บ่จะอ้าย
<laughs>
บ่บ่แม่น
โอ้ยเนาะเออเอาบ่เบ่บ่ว่ากันพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาได้ความรู้นำเพิ่นแล้ว
ยังบ่มีประสบการณ์เราก็เฮ็ดเราก็บอกเราเฮ็ดไปตาม
เราบ่ฮู้เนาะ
อืมถ้ามันปั่นมือทำเด้อ
เออแล้วปิดปัน
เออมันปั่นมืออีหล่าจะเอามือไปป้อนเขาเด้อ มันปั่นมือขาดเด้มือมือเงาะเด้นี่มือเงาะเด้คันว่ามันปั่นมือเด้อ
เดี๋ยวเอาเด้อ
อ่า
ไว้นี่นี่ก่อนจะนะมันมาเอาไปกินต่ออีก
อ่า
เกือบหมดแล้วทำไมกินนี่
ประมาณนั้นบ่
มามา
อืม
มาเองนี่แหละ
เออมันกินได้นี่เนาะ
โดยกิน
เออ
อันนี้มาของอ้ายเองเลี้ยงนี่บ่
มา
อื
ป้านี่แหละของเอ่ย
มอาๆๆเนาะไปซะเรา บอกมาง่ายบ่เนาะเขาว่าเวียงเนาะ เข้าไปหาเพิ่นอีกบ่เข้าไปนำเพิ่นบ่
ไปพุ่นแล้วกันเนาะ
อา
สิไปหลายนะมาเด้อ
ไปหาเพิ่นคราวหนึ่งแล้วก็จั่งออกมานะไป ไปเล่นนำเพิ่นก่อนคราวหนึ่งเนาะเด้ออ้ายเด้อ เดี๋ยวว่าสิพาไปหาอันอ้ายอ้ายเกิงก่อนเด้อ
โดยโดย
อ่าเดี๋ยว
เอา
อ่า
ขอบคุณขอบใจ บ่าวแสน
อยู่ดีมีแรงเด้ออ้ายเด้อมื้อหน้ามื้อใน
อยู่ดีมีแฮง โดย
ทางบ่แสนสิมาเยี่ยมใหม่มื้ออื่น
กับ บ่าวสลีให้
มื้ออื่น
โดยโดย
เราอยู่ดีมีแฮงเดินทางปลอดภัย
มาคือเก่า ฟังเบิ่งเลยมื้ออื่นเขาว่า
กับบ่าวแสนเพิ่นนี่แหละ
จักสิจั่งใดได้มื้ออื่นฟังเบิ่งก่อนเนาะสิเขาว่ามากะ
ตลอดปลอดภัยให้อยู่ดีมีแฮง ได้น้ำใส่น้ำเพิ่นนี่แหละ เบิ่งก็เห็นละให้ได้เนาะ
<laughs> เลย โดยโดยโดยอ้าย
เอาอยู่ดีมีแฮง
เอาจั่งใดก็อย่าจั่งใดก็ขอให้อ้ายสู้ๆเด้ออ้ายเด้อผู้ลูกผู้เต้าเด้อ
โดย โดย
โดยสู้ๆทางเราก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
<laughs> ไป
ไปอ่ะเดินทางปลอดภัย
พี่น้องเอ้ยเนาะเอาเอาให้ทางอ้ายเพิ่นอ่านึ่งข้าวนึ่งน้ำป้อนข้าวป้อนน้ำลูกเนาะ
โดย
อ่าเดี๋ยวเราเข้าไปหาอ้ายเกิงก่อนคราวหนึ่งเนาะเอาอยู่ดีมีแรงสบายดี
อ่ะอยู่ดีมีแฮงเดินทางตลอดปลอดภัยบ่าวเอ้ย
โดยโดยโดย
ไป